บอกลาปัญหาก้นดำก้นลายด้วยแปรงอาบน้ำไฟฟ้า ROMI 4 หัวนะคะ น้องเป็นแปรงไฟฟ้าสารพัดประโยชน์ค่ะ ช่วยตีฟองทำความสะอาดร่างกาย ขจัดสิ่งสกปรกได้อย่างหมดจด และยังช่วยเรื่องอาการคันจากการอาบน้ำไม่สะอาดได้ด้วยนะคะ ขจัดเซลล์ผิวเก่าสร้างเซลล์ผิวใหม่ ช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้น ช่วยสครับผิวทำให้ครีมบำรุงซึมเข้าชั้นผิวได้อย่างล้ำลึกขึ้น ลดการอุดตันของเซลล์ผิวนะคะ ส่งผลให้ลดการเกิดขนคุด ส่งผลให้ลดการเกิดขนคุดและสิวนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังช่วยผ่อนคลายความเหนื่อยล้ากระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิตได้ดี และยังช่วยกระชับผิวได้ด้วยค่ะ ใช้งานสะดวกด้วยระบบชาร์จไฟฟ้า แปรงสปาผิวใช้ได้ทั้งตัว ครบจบในเครื่องเดียวต้องห้ามพลาดเลยค่ะ แปรงอาบน้ำไฟฟ้า ROMI 4 หัว